สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ แอดจะมาเล่าความฝันนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ฝันเห็นเห็บนะ เห็บตัวกลมๆ 0 มานะคะ มันก็น่าเสียดายเนาะ น่าเสียดายจริงๆ นะ ไม่ได้ตีให้ 00 เนาะ คือหมูมาสามตัวไง แอดเลยเอา 3 มาใส่เนาะ แต่ว่าแอดเอาเห็บออกทั้งหมดทั้งสามตัวเนาะ เราก็ไม่ได้คิดไง หมูป่าเนาะ พอออกมาแล้วถึงนึกได้นะ เนาะ 800 เนาะ แต่ใจนึงก็คิดอยู่ว่า 300 หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่คิดว่าจะมาเบิ้ล 00 นะ งวดที่ผ่านมาออกนะ ผลออก 08 58 00 นะคะ เอามาฟังความฝันงวดนี้นะ ความฝัน ไม่ได้ขึ้นตัวเลขให้นะคะ ใครที่ชอบฟังความฝันก็ต้องฟังยาวๆ ไปนะคะ คือแอดฝันแบบนี้นะคะ แอดฝันว่าแอดหั่นไก่ หั่นไก่ มีด ถือมีดนะ มีดจะดวงยาวๆ มีดนี่แอดตีเป็น 1 นะ หั่นเนาะ แอดก็หั่น หั่น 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 หั่นนะคะ หั่นไก่ แอด แล้วทีนี้คือทีแรกแอดว่าจะตีในความฝันเนาะ แนวทางแอดก็ตีออกมาเป็น 19 นะ หั่นไก่เนาะ มีดเนี่ย 1 ไก่นี่ แต่พอดีแบบนี้นะคะ คือฝันว่าหั่น หั่น หั่นไปแล้วบาดมือ มาแล้ว มาจุดนี้แล้ว บาดนิ้วมือนะคะ บาดนิ้วมือนิ้วหนึ่งนะคะ นิ้วกลางด้วยนะ บาดนิ้วกลาง แอดเลยคิดว่านะ บาดนิ้วหนึ่ง ช่วยกันหน่อยท่านผู้ชม ใครฟังคลิปความฝันของแอด ตีเป็นตัวเลขช่วยแอดหน่อย แต่แอดว่ามี 1 เพราะว่าบาดมือแล้วเลือดออกเลยนะคะ มีเลือดออกด้วย แอดว่า 1 นะ ก็จะมี 14 15 18 และก็ 19 นะคะ บาดนิ้วหนึ่งนะคะ บาดนิ้วหนึ่ง 11 ไหม ใครที่ชอบเบิ้ลก็จะมี 11 เนาะ ให้ 1 นะ 1 14 15 18 19 อันนี้คือแอดตีออกมานะ เพราะว่ามีดนี่แอดตี 1 ตลอดนะ ถ้าเป็นของมีคมอะไรอย่างเงี้ย จริง แล้วก็เลือดมือน่ะออกนะคะท่านผู้ชม ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แนวทางความฝันของแอดนะ ถ้าฝันถึงได้ลงให้นะ ถ้าฝันได้เป็นตัวเลขก็บอกเป็นตัวนะคะ แต่ว่าสองงวดมานี่บอกแบบเป็นปริศนาเนาะ เห็นไหม ฝันเห็นเห็บ แต่ว่าครั้งนี้ฝันว่าแอดน่ะหั่น หั่น หั่นนะ หั่นไก่อ่ะ บางคนอาจจะรูดปื๊ดรูดปื๊ด ไม่ได้ฟังนะคะ อ่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย <laughs> จะว่าไงความฝันเนาะ ก็เป็นแนวทางนะคะ อ่ะ แอดก็ชอบ 1 นะ 1 เพราะว่าถือมีดไงนะ บาดนิ้วกลางด้วยนะคะ อ่ะ แอดตีฝันออกมานะคะ ก็จะมีย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เพราะว่าบาดนิ้วหนึ่งเหลือ 4 แอดก็ตีของแอดเองนะคะนี่ ถ้าใครที่วิเคราะห์เก่ง ตีความฝันเก่งก็ลองตีออกมาให้แอดด้วยนะคะ แอดก็ตี 14 15 บาทก็ 18 นะคะ ฟักไก่ก็ 19 อะไรอย่างนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามความฝันของแอดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะ